แม่ง
แล้วใครไม่ออกกำลังกายไว้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่เลิกอ่ะ มึงไม่เลิกอ่ะ มึงไม่เลิกอ่ะไอ้เหี้ยนอนไอ้เหี้ยโลนี่สัตว์
โอ้ไอ้โบ๊ทกูคือผู้แข็งแกร่งต้องออกกำลังกายไปสั่งเสมอเสมอไอ้เหี้ย
ออกกำลังกาย
อืม
ตัวละครกูเบื่อจะเบื่อเบื่อ
กูมี
โอ้ยเดี๋ยวแบบว่าไม่ได้รักหัวคม
โลก
เนี่ยไอ้เหี้ยบอส
ๆอะไร
กูเจ็บแขนซ้ายแขนขวาเว้ย ดูดิ
แล้วทำไงอะเฮีย
เออรู้แล้วรู้กูต้องทำไงต่อ
เออ
โอ้กูเริ่มอ่อนล้าแล้วเพื่อน
เฮียนอนไอ้สัตว์ มึงนี่เฮียจัดเลยนะอันนี้เฮียมากอ่ะอันนี้อันนี้เฮียเกินอ่ะ
กูเริ่ม
เจอเราเป็นคนแล้วมึงเป็นเฮียอะไรตรงเนี้ยเนี่ย เป็นเฮียอะไรตรงนี้ เดี๋ยวทุกคนก็บ้าหมดเลยเฮีย
เนี่ยพี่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 ดูดิผมยังผมยังช้าๆผมเลย
เฮ้ยคือคือคือถ้าเป็นเรื่องจริงอะคือเหมือนมึงมึงมึงบ้าไปแล้วอะไอ้เหี้ยแบบแบบอ๋อไอ้เหี้ยพอละใจเหรอไอ้สัตว์นี่กูออกกำลังกายแม่งเลยไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ยจัดอันนี้เหี้ยมากอันนี้เหี้ยสุดๆเลยไอ้สัตว์